สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ตำบลชะอมนะครับ จังหวัดสระบุรี ผมจะพาทุกคนมากางเต็นท์เล่นน้ำกันที่ Sky Camp ครับ ส่วนเส้นทางที่มา Sky Camp นะครับ ผมก็เลือกที่จะเปิด map วิ่งตาม GPS มาเรื่อยๆเลยครับ พอมาถึงจุดนี้ให้ทุกคนเลี้ยวขวานะครับ เพราะบางครั้ง GPS อาจจะอัปเดตช้าครับ เพราะวิ่งเข้ามาข้างในแล้วคลื่นโทรศัพท์บางเครือข่ายอาจจะหาย แต่เราก็สามารถสังเกตตามป้ายบอกทางเป็นไกด์ได้นะครับ พอมาถึงตรงนี้ก็ขับตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับ เส้นทางก็อาจจะดูเล็กหน่อย แต่ก็มีที่ให้รถได้สวนกันได้ครับ
อยู่พระบ้านสุวรรณ
เราก็ขับรถเดินทางมาเรื่อยๆครับ มาถึงแล้วครับ เข้ามาเรื่อยๆก็จะถึงแล้วครับ นี่ครับที่เราจะมาพักกันนะครับ Sky Camp ขับเข้าไปเลยครับ บรรยากาศด้านในนะครับ ร่มรื่นมากเลย วิวสวยมากเลยนะครับ มีที่ให้จัดกิจกรรมด้วยครับ จัดกิจกรรม ลานกางเต็นท์ที่นี่ก็จะมี2แบบนะครับ แบบที่เป็นสนามหญ้ากับลานหินครับ ส่วนลานหินจะติดกับลำธารเลยนะครับ ส่วนอัตราค่าบริการกางเต็นท์ที่นี่ก็จะอยู่คนละ200บาทต่อคนนะครับ มี Wi-Fi ให้ใช้ มีไฟฟ้าให้ใช้ครับ รถเข็นสำหรับเข็นของที่นี่ก็มีไว้ให้บริการด้วยนะครับ
100จ้า เจอจ้า
เนี่ยครับ เราจ้างพนักงานขนของมาพิเศษนะครับวันนี้ นี่
เปลี่ยนรองเท้าก่อนค่ะ ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวน้องขึ้นไปเอา หมดไหมน่ะ รองเท้าแตะหนูอยู่ไหน โอเค
ใช้แรงงานสาวๆเข็นครับ
อุ๊ยอะไรหล่นโอ้
เราก็ได้ที่กางเต็นท์แล้วนะครับ เป็นจุดที่เหมาะมากเลย ติดกับริมน้ำพอดีครับ นี่ติดกับแม่น้ำพอดี ริมน้ำสวยๆวิวสวยๆครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้สาวๆกางเต็นท์กันก่อน เรียบร้อยแล้ว เรากางเต็นท์ไปที่เรียบร้อยแล้วครับ เต็นท์ของเรา วิวน้ำสวยมากเลยครับ ติดแม่น้ำลำธารครับ ดูครับบรรยากาศในลานครับ Sky Camp ครับ เงียบสงบดีมากเลย ใครที่อยากมากางเต็นท์ที่ Sky Camp ก็มาเลยนะครับ บรรยากาศดีครับดูครับ <laughs> ดูจากการตกเบียร์เป็นไง
เราไม่ได้ขี้เมานะ
<laughs> เมนูแคมปิ้งตอนเย็นครับ นี่ แคมปิ้งตอนเย็นก็ต้องอะไรเอ่ย
หมูกระทะ
มันก็ต้องเป็น
หมู
หมูกระทะที่จ้าแต่ตอนนี้หมูยังไม่ร้อนนะจ๊ะเอากระทะไปก่อน
เราเคี่ยมหมูใส่ถ้วยไหม
ดูครับ ความน่ากิน น่ากินมาก บรรยากาศชิวๆครับริมแม่น้ำ ลำธาร เราก็ไม่ happy birthday ที่แคมปิ้ง
เอาเป่ายังเทียนเป่ายัง
ที่ Sky Camp ครับ จุดเทียนสร้างบรรยากาศ
เป่าหมูกระทะเลยเหรอ หมูกระทะ ทะเลาะกัน
มาฟังเรื่องเล่ากันนะ
ประมาณ2 ทุ่มกว่าๆ จะกลับบ้านเว้ยหนูอ่ะ คิดดู อยู่น่านนะไม่ใช่กรุงเทพนะวะน่ะ จะกลับบ้าน
สมพอแล้วเนาะกับพวก
ร้องไห้ละพี่ติ๊กหนูไม่อยู่แล้วหนูจะกลับบ้านหนูจะเช็คอินกลับบ้านเลยค่ะ2 ทุ่ม เข้าไปพักประมาณ4 โมง2 ทุ่มจะกลับแล้ว เพราะว่าไม่ได้กินหมูกระทะ <laughs> ลืมสั่งหมูกระทะค่ะก็เลยงอนเขา ตลก
เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นอยากหมูกระทะครับ
ใจ
ตอนกลางคืนเดินมาห้องน้ำครับมีไฟครับสะดวก ไม่มืดครับไม่น่ากลัว สะดวกสบายอยู่ครับ เหมาะมาก อากาศที่นี่ก็ไม่ถือว่าร้อนเท่าไหร่นะครับ อากาศก็ ถือว่าเย็นอยู่ครับ เดี๋ยวคืนนี้ก็ขอตัวนอนก่อนนะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย เช้านี้ก็บรรยากาศดีมากเลยนะครับ เมื่อคืนก็มีฝนตกมานิดหน่อยครับ พอชุ่มฉ่ำ ไม่ถึงกับเปียกครับ อากาศที่นี่สดชื่นมากเลยนะครับ เพราะว่ามีต้นไม้เยอะทำให้อากาศเย็นสบาย เราก็มาพักผ่อนเติมกำลังกันให้เต็มที่ครับ นี่แหละวิถีชีวิตของคนทำงาน หยุดทีนึงถึงจะออกมาพักผ่อนทีนึงครับ ห้องน้ำที่นี่ก็มีเยอะนะครับ สะดวกสบายครับ ห้องน้ำสะอาด เป็นชักโครกนะครับ มีที่อาบน้ำอุ่นนะครับ ส่วนที่ล้างจานก็มีทั้งซันไลต์และฝอยขัดหม้อไว้ให้บริการด้วยนะครับ เผื่อใครไม่ได้เตรียมมาที่นี่ก็มีไว้ให้ใช้ครับ ห้องน้ำจะมี2จุดนะครับ จุดแรกเป็นห้องน้ำแยกหญิงชาย จุดที่2นี่เป็นห้องน้ำรวมครับ มีไดร์เป่าผมไว้ให้บริการด้วยนะครับ น้ำแข็งหมดก็มาซื้อที่นี่ได้นะครับ สำหรับใครที่อยากสั่งอาหารเพิ่ม หรือจะกินเมนูหมูกระทะ อาหารซีฟู้ด เมนูปิ้งย่าง เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ ตอนเช้าก็จะเป็นเมนูข้าวต้ม อร่อยไหม
อร่อย
ทำเองอร่อยเอง
ถ้าอร่อยก็บอกว่าอร่อย <laughs> เดี๋ยวข้าวต้มกุ้ง
ที่นี่ยังมีร้านกาแฟ coffee ด้วยอีกนะสำหรับใครที่อยากชิมกาแฟกับบรรยากาศในไร่แบบนี้ ก็ลองมาชิมกันดูครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ Sky Camp หากชื่นชอบฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ แล้วผมจะมีคลิปใหม่ๆ ออกมาให้ทุกคนได้ดูครับ ขอบคุณครับ